สวัสดีครับนักศึกษาและผู้ที่มีความสนใจในเรื่องการฝึกฝนภาษาอังกฤษนะครับวันนี้เราจะพูดในเรื่องของ Understanding Trade Documentation นะครับ คือกระบวนการการความเข้าใจกับ การทำเอกสารทางด้านของการค้านะครับโดยวัตถุประสงค์นั่นคือสามารถทำความเข้าใจในเรื่องของเอกสารที่มีความแม่นยำนะครับมั่นใจได้ว่ามันจะไปสอดคล้องครับกับความต้องการพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการกระบวนการการจ่ายเงินหรือชำระเงินนะครับหรือส่งต่อเอกสาร ซึ่งมั่นใจว่ามันจะไปสอดรับกับความต้องการทางธุรกรรมระหว่างประเทศ รวมไปถึงการเตรียมในเรื่องของเอกสารทางด้านการค้าขายนะครับการติดต่อซื้อขายรวมถึงการจัดส่งเอกสารอย่างมีประสิทธิภาพครับหลีกเลี่ยงความผิดพลาดโดยทั่วๆไปนะครับและความล่าช้าในการจัดส่ง หรือกระบวนการการทางศุลกากรนะครับและสุดท้ายและสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพครับต่อผู้ซื้อผู้ขายและผู้ที่มีส่วนร่วมส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อมั่นใจว่าเอกสารทั้งหมดนั้น เป็นไปตามเงื่อนไขและก็เป็นที่เข้าใจได้เดี๋ยวเรามาเริ่มส่วนของ pre-test ก่อนนะครับเหมือนเดิมครับ multiple choice นะครับตอบไปแล้วแล้วไปตรวจคำตอบในชั้นเรียนนะครับในส่วนแรกครับนะครับเอกสารในเรื่องของการติดต่อซื้อขายนะครับในลักษณะของเอกสารในการสื่อสารทางธุรกิจนานาชาติเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องให้มั่นใจว่าเกิดกระบวนการทำธุรกรรมอย่างราบรื่นนะครับแล้วก็ มีความสอดคล้องในเรื่องของกฎหมาย แล้วก็ข้อบังคับที่จำเป็นจะต้องมีนะครับเอกสารที่เหมาะสมนะครับจะช่วยอำนวยความสะดวกให้การสื่อสารระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย หรือแม้แต่ผู้ทำการขนส่งสินค้าเจ้าหน้าที่ศุลกากรนะครับซึ่งบทนี้นะครับเราจะมาสำรวจเอกสารที่ใช้ในการค้าขายเนี่ยทั่วๆไปก่อนนะครับรวมไปถึงวัตถุประสงค์ของมัน แล้วก็การทำให้มันมีความสมบูรณ์อย่างถูกต้องและเหมาะสมเพื่อหลีกเลี่ยงความล่าช้า และก็ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับโดยเราเริ่มที่ตัวของ vocabulary คือคำศัพท์ก่อนนะครับ invoice นะครับ invoice มีหลายคำเรียกครับเป็นใบแจ้งหนี้ก็ได้นะครับใบเรียกเก็บเงิน หรือใบกำกับสินค้าก็ได้นะครับเป็นเอกสารที่ออกโดยผู้ขายนะครับไปยังผู้ซื้อ ซึ่งจะประกอบไปด้วยลักษณะของตัวสินค้าหรือบริการซึ่งรวมไปถึงระยะเวลาของการที่จะต้องจ่ายนะตัวอย่างประโยชน์นะครับ invoice นะครับหรือใบเรียกเก็บเงินเนี่ยจะต้องถูกรับการจ่ายภายใน 30 วัน หลังจากที่ได้รับแล้วนะครับ Bill of Lading หรือครับใบตราส่งสินค้าทางเรือนะครับปกติแล้วเอกสารนี้จะออกโดยเรือที่ส่งสินค้านะครับเพื่อเป็นการแจ้งว่าได้รับสินค้าแล้วสำหรับกระบวนการการส่งนะครับ ถัดมาครับ Certificate of Origin หรือบางครั้งตัวย่อว่า COO นะครับเป็นใบรับรองถิ่นกำเนิดสินค้านะครับ เป็นเอกสารที่ใช้สำแดงนะครับ ประเทศที่เป็นต้นกำเนิดของตัวผลิตภัณฑ์สินค้าว่าถูกผลิตที่ประเทศอะไรนะครับก่อนที่ทำการส่งออก ซึ่งเอกสารตัวนี้จะถูกร้องขอนะครับเพื่อให้ได้สิทธิ์ในการได้ลดหย่อนภาษีทางการค้าภายใต้เงื่อนไขการตกลงการค้าเอาไว้นะครับถัดมาครับ Letter of Credit หรือ LC ครับนะคือตราสารเครดิตนะครับหรือเอกสารรับรองการชำระเงินนะครับเป็นหนังสือที่ออกจากธนาคารนะครับเพื่อรับประกันว่าการจ่ายเงินของผู้ซื้อไปยังผู้ขายนั้นจะได้รับตรงเวลาและเป็นในจำนวนที่ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างนะครับผู้ส่งออกก็จะขอนะครับ LC ตัวนี้นะครับเพื่อรับประกันการจ่ายอย่างปลอดภัยนะครับข้อ 5 ครับ Packing list นะครับคือรายการการจัดส่งสินค้านะครับเป็นรายละเอียดของรายการสินค้า หรือผลิตภัณฑ์ที่ทำการส่งออกนะครับ เขาบอกว่าตัวรายการบรรจุสินค้านะครับจะช่วยให้เจ้าที่ศุลกากรนั้นสามารถระบุได้ว่านะครับตัวสินค้าที่จะส่งไปนั้นคืออะไรนะครับก็เป็น 5 ตัวอย่างหลักของตัวคำศัพท์ที่จะจับในบทนี้นะครับแต่ว่าก็จะมีการใช้คำอื่นๆ ที่ปรากฏในตัวแบบฝึกด้วยนะครับเรามาเริ่มในส่วนของ language focus ก่อนนะครับ describing document นะครับลักษณะของตัว wording หรือตัวคำที่ใช้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารนะครับ This document confirms that the shipment has been dispatched from เอกสารนี้ยืนยันว่าการจัดส่งนี้ได้รับการถูกจัดส่งออกไปจากต้นทางอะไรนั่นเองนะครับ The packing list details the contents and the quantity of shipments. ตัวรายการบรรจุสินค้านะครับ ก็จะให้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวสินค้าและก็ปริมาณของการจัดส่งนะครับ ถัดมาครับ The Certificate of Origin verify the country where the goods were produced. ใบรับรองถิ่นกำเนิดสินค้านะครับ ใช้ยืนยันประเทศที่ซึ่งตัวสินค้านั้นได้รับการผลิตขึ้น Bill of Lading acts as proof of receipt for the cargo. ใบตราส่งสินค้าการเรือนะครับ เป็นลักษณะของตัวหลักฐานยืนยันแทนใบเสร็จนะครับของ Cargo คือบริษัทที่ทำการขนส่งนั่นเองนะครับ The Commercial Invoice includes the description and value of the goods ก็คือตัวเอกสารหรือใบเรียกเก็บเงิน หรือใบแจ้งหนี้ทางด้านการค้าเนี่ยครับจะประกอบไปด้วยรายละเอียดและก็ราคาของสินค้า The letter of credit outlines the payment terms and conditions agreed upon. ตราสารเครดิตหรือเอกสารรับรองการชำระเงินนะครับทำหน้าที่ในการให้ภาพรวมของรูปแบบเงื่อนไขการจ่ายเงิน และก็ข้อตกลงในเงื่อนไขที่มีความเกี่ยวข้องกันนะครับ This document specifies the terms under which the goods are shipped. เอกสารนี้นะครับได้เจาะจงในเรื่องของเงื่อนไขนะครับภายใต้ตัวผลิตภัณฑ์ที่จะถูกส่งออกไปนะครับ Customer Declaration form provide the information required for import duties. แบบฟอร์มใบแสดงศุลกากรนะครับให้ข้อมูลรายละเอียดที่จำเป็นนะครับเกี่ยวกับกระบวนการภาษีการนำเข้านะครับ The pro forma invoice serves as an initial quotation before the final invoice. ใบแจ้งหนี้ที่ใช้สำหรับการแจ้งข้อมูลเบื้องต้นนะครับจะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นใบเสนอราคาเบื้องต้นก่อนที่จะมีการส่งใบเรียกเก็บเงินจริง ๆ ออกไปนะครับเรียกว่า the pro forma invoice ท้ายครับ This shipping manifest lists all items being transported and their respective details. Shipping manifest คือใบแสดงรายการสินค้าทั้งหมดนะครับซึ่งก็คือทำให้เห็นถึงสิ่งที่ถูกส่งออกไปนั้นมีอะไรบ้างนะครับรวมไปถึงรายละเอียดที่เกี่ยวข้องของพวกมันนะครับนี่คือรูปแบบแรกครับ รูปแบบของคำศัพท์ที่ใช้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารนะครับ เอกสารอะไรใช้เพื่ออะไรนั่นเอง ซึ่งก็จะไปสอดรับกับคำศัพท์เบื้องต้นนะครับ ซึ่งก็จะเห็นแล้วว่าจากตรงนี้นะครับเรามีถึง 10 เอกสารที่จะมีถูกกล่าวถึงนะครับ ถัดมาครับเป็นสำนวนของการขอครับข้อมูลนะครับ Could you provide us a copy of the commercial invoice นะครับ คุณจะสามารถออกเอกสารสำเนาครับของเอกสารใบเรียกเก็บเงินให้เราได้ไหมนะครับหรือจะเรียกว่าใบกำกับสินค้านะครับ หรือใบแจ้งหนี้ก็ได้ We need the bill of lading to track the shipment's progress. เราต้องการใบตราส่งสินค้าทางเรือครับเพื่อทำการตรวจสอบกระบวนการหรือเส้นทางนะหรือตรวจสอบว่าพัสดุของเราถึงไหนแล้วนั่นเองนะครับ Please send us the certificate of origin at your earliest convenience. กรุณาส่งใบรับรองถิ่นกำเนิดสินค้านะครับมาให้เรานะครับในช่วงเวลาที่คุณสะดวกที่สุดและเร็วที่สุดนะครับ Can you share the packing list to verify the shipment details? คุณช่วยแชร์หรือแบ่งปันมานะครับใบรายการบรรจุสินค้านะครับเพื่อยืนยันรายละเอียดของการส่งได้ไหมนะครับ We require a detailed explanation of the charges listed on the invoice. เราอยากได้คำอธิบายที่ละเอียดเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนะครับที่บันทึกไว้ในตัวใบเรียกเงิน หรือใบแจ้งหนี้หรือใบกำกับสินค้า Could you confirm the shipping method and expected delivery date? คุณช่วยยืนยันนะครับวิธีการจัดส่ง และก็วันที่คาดว่าจะทำการส่งสินค้าได้ไหม Please provide the tracking number for our shipment นะครับกรุณาให้หมายเลขในการติดตามชุดการขนส่งของเราได้ไหม Can you send us the updated terms of the letter of credit? คุณช่วยส่งเงื่อนไขตัวล่าสุดของตราสารเครดิตให้เราได้ไหมนะครับหรือเอกสารยืนยันการชำระเงินก็ได้นะครับ We need a revised packing list reflecting the change made to the order. เราต้องการใบรายการบรรจุสินค้าที่ได้รับการแก้ไขแล้วที่สะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงที่ทำขึ้นจากการสั่งซื้อ ถัดมาครับ Could you verify the total amount due on the invoice? นะครับคุณช่วยระบุยอดรวมที่จำเป็นจะต้องมีการจ่ายอ้างอิงจากตัว invoice หรือใบเรียกเก็บเงินมาหรือใบแจ้งหนี้ได้ไหมนะคืออยากทราบยอดนั่นเอง หลังจากนั้นครับนะฮะการขยายความการให้รายละเอียดนะครับเกี่ยวกับข้อมูลที่มีการถูกร้องขอหรือขอข้อมูลจากอีกฝ่ายนะครับ Can you specify the payment terms mentioned in the invoice? คุณช่วยให้รายละเอียดหรือเจาะจงลงไปในรูปแบบของการจ่ายนะครับเงื่อนไขการจ่ายเงินที่ระบุไว้ในตัวใบเรียกเก็บเงินได้ไหม Please clarify the delivery schedule outlined in the bill of lading. คุณช่วยขยายความนะครับตารางในการจัดส่งภาพรวมนะที่ปรากฏอยู่ในใบตราส่งสินค้าทางเรือให้เราได้ไหมนะครับ Could you confirm the description of goods on the certificate of origin? คุณช่วยยืนยันรายละเอียดของสินค้าที่ปรากฏอยู่ในเอกสารใบรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าได้ไหม Can you explain the discrepancy of the packing list? คุณช่วยอธิบายความคลาดเคลื่อนหรือความแตกต่างเล็กน้อยที่อยู่ในใบรายการบรรจุสินค้าได้ไหม Please verify the custom duty calculation provided with the documents. นะครับกรุณานะครับระบุการคำนวณภาษีที่ศุลกากรที่ระบุเอาไว้ในตัวเอกสาร Could you detail the conditions for the payment as per the letter of credit? คุณช่วยให้รายละเอียดของเงื่อนไขของการจ่ายครับ ตามที่ระบุไว้ในตราสารเครดิตหรือเอกสารรับรองการชำระเงินได้ไหมนะครับ as per ตามที่นะอ้างอิงจากนะครับ Can you clarify the quantity of item listed in the shipping manifest? ครับ คุณช่วยให้รายละเอียดเกี่ยวกับปริมาณหรือจำนวนของสินค้าที่ระบุไว้ในใบแสดงรายการสินค้าทั้งหมดได้ไหม Please confirm the signature on the bill of lading matches the shipment receipt. กรุณาทำการยืนยันลายมือชื่อหรือลายเซ็นนะครับของใบตราส่งสินค้าทางเรือนั้นตรงกันกับชุดการส่งของผู้รับ Could you provide more information of the handling fee included in the invoice? คุณช่วยให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมในการจัดการที่ปรากฏอยู่ในตัวใบเรียกเก็บเงินได้ไหมและสุดท้ายครับ Can you clarify the terms of late payments mentioned in the invoice? ครับ คุณจะขยายความในเงื่อนไขว่าเรื่องการชำระล่าช้าที่ระบุไว้ในใบเรียกเก็บเงินได้ไหมนะครับ